สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคย ก็จะเป็นเรื่องของการเก็บสายไฟอีกด้านหนึ่งที่ผมยังทำไม่เสร็จเรียบร้อยนะ ครั้งที่แล้วใช่ไหมครับผมเก็บทางด้านฝั่งคนขับไปใช่ไหมมันก็โอเคดูสวยงามครั้งนี้มันยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งที่ผมว่าผมจะลองทำเองดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าทำเท่าที่เรียกว่ามีอุปกรณ์ อยู่ในมืออะไรบ้างก็ทำไปเท่านั้นไม่ได้มีการตัดต่อสายไฟไม่ได้มีการแบบ ทำการลากสายอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามชมกันครับ มาเรายังเหลือ เก็บสายไฟฝั่งนี้อยู่ไอ้ก้อนเนี้ย ก็ที่คิดเอาไว้ก็น่าจะ โยกมาตรงนี้เข้าตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ลอดผ่าน หรือไม่ก็อาจจะเก็บมันแค่ซ่อนๆไว้เพราะว่ามาวางนี้มันดูเกะกะเกะกะเนาะ ซึ่งรถหลายๆท่านก็จะมีแบตเตอรี่วางอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอาจจะลำบากนิดนึงแต่จริงๆมันก็แกะออกมาได้แหละเนี่ยมันก็เป็นแค่ cable tie รัดใช่ไหมครับจริงๆมันจะต้องติดอยู่ตรงนี้มั้ง มันจะติดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็อาจจะแกะออกมาก็ได้แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการปลดสายต่างๆพวกสาย ground สายของสายไฟอันไหน สั้นไปเดี๋ยวเราก็จะใช้วิธีการตัดต่อเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาลุยกันขั้นแรกเดี๋ยวเราปลดสายต่างๆออกก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว ถอดกันชนออกมาก่อน เพื่อที่จะเอาสายมาปลั๊กของ daylight ออกมานะครับ นี่นะ daylight โอ้ย daylight ออกมาแล้วต่อไปก็ สาย นี่อะไรวะอันนี้สายไฟด้านหน้า ไฟหน้าก็ดึงมันเป็นปลั๊กออกมาอุ้ยเจ็บโอ๊ย เจ็บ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 แล้วก็ สายไฟหลี ไฟหลีนะดึงปลั๊กยากอยู่มาทั้งหลอดเลยแล้วก็ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวจะอยู่ลึกๆหน่อย เดี๋ยวก็ดึงปลั๊กออกมา หมดแล้วนะแล้วก็ ถอดน็อตตรงแก้มออกแล้วก็ถอดน็อตตรงสายกราวออก สักหน่อยหนึ่งแล้วกัน ปลั๊กต่างๆออกหมดละเดี๋ยวก็ ลองขยับมันดูซิว่าจะ ไปได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะอันนี้เดี๋ยวเราก็ตัดสายออกก่อน ตัดไปเลย ถ้าไม่ได้ก็ค่อย เก็บเข้าที่เดิม น่าจะได้สิวะดูเล็งดูละ น่าจะได้เนาะดูแล้วน่าจะได้เนาะอ่ะ แต่สายกลัวจะไม่พอยาวไม่พอเหมือนกันอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวขอลองขยับดูก่อนนะครับ เหมือนเดิมเลยเจอปัญหาอีกแล้วคือตรงเนี้ย พยายามมาพักใหญ่ละมันไม่สามารถ เก็บเข้าไปตรงนี้อย่างที่คิดไว้ได้เพราะว่ามันติดนู่นติดนี่ ติดนั่นก็เลยอ่ะช่างมันไอ้ก้อนนี้ก็ไว้อย่างนี้เหมือนเดิมแล้วกันส่วนก้อนนี้ก็เป็นพวก ระบบไฟหน้าต่างๆใช่ไหมครับ อันนี้ไฟใหญ่ไอ้ไฟหน้าใหญ่ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟเดย์ไลท์ ไฟหรี่สั้นไป เดี๋ยวต้องตัดต่อปลั๊ก ไฟเลี้ยวก็สั้นไป ก็ต้องตัดต่อปลั๊กอีกเหมือนเดิม อ่ะไม่เป็นไร ไม่มีอะไรจะเสียอยู่ละ ครั้งนี้แล้วก็ตัดต่อไปทีนึงครั้งนี้ก็ตัดต่อเหมือนเดิมอีกรอบนึงแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ ไฟ หรี่ เดี๋ยวตัดสักตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ต่อเอานี่ก็ไฟเลี้ยว ก็ตัดมันแถวนี้แล้วกันแล้วก็ต่อเอากะกะเอาแล้วกันไม่ต้องวัดหรอก เดี๋ยวลองดูซิ เสร็จเรียบร้อยกับการตัดต่อสายไฟหรี่ งานอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับทำสายยาวไว้ก่อนเผื่อไว้ ถ้ามันเกะกะก็ยังรัดสายเก็บสายได้แต่ถ้าสั้นไปเนี่ยเดี๋ยวต้องมานั่งตัดต่ออีกรอบนึงขี้เกียจแล้วครับ ต่อไปก็ไฟไหนว่า ไฟ รีเอ๊ะเมื่อกี้ไฟหรี่นะแต่ต่อไฟหรี่ต่อไปไฟเลี้ยวสายไฟเลี้ยว เดี๋ยวเราก็ ผ่ามันออกมาหน่อยนึงเนาะแล้วก็ ตัดต่อเหมือนเดิมแล้วกันนะ อาจจะเผื่อไว้ยาวๆเหมือนเดิมแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บพันสายไฟกันอีกรอบหนึ่งครับ เสร็จแล้วนะครับกับ ตัดต่อ ไฟเลี้ยวนะ มันก็จะประมาณนี้งานก็ไม่ได้สวยงามอะไรอ้อทำมาตั้งนานลืมบอกไปสายไฟที่ผมใช้นะ มันจะเป็นขนาด AWG 24 นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเล็กหรือมันใหญ่เกินไป ผมรู้แค่ว่า มันใช้งานได้ แค่นั้นแหละ ส่วนเทปพันสายไฟผมก็เนี่ยมันก็จะเป็นเทปชื่อว่าอะไรวะ Automotive Tape เป็นเทปผ้าซื้อจากจีนธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ ส่วนที่ผมคิดว่าทำไมถึงใช้เบอร์นี้ได้ผมมองว่ามันก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่ามันไม่เหมาะสมหรือไงอะไรยังไง สามารถแนะนำกันได้นะครับผมก็หยิบจับ ของที่ผมมีอยู่ในบ้านอยู่แล้วอะมาทำผมไม่ได้ไปซื้ออะไรมาเพิ่มเติมเลยนะต้องบอกกันไว้ก่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนซีเรียสก็ อาจจะไม่ต้องทำตามก็ได้บอกเลย <laughs> แต่คิดว่าเรื่องแค่นี้มันคงไม่ทำให้แบบ สายไฟเกิดลุกไหม้นู่นนี่นั่นโอ้ยผมว่านั่นก็เกินไป <laughs> หรือเปล่าวะ หรือเราเป็นคนไม่คิดมากเกินไปเปล่าวะ อ่ะไม่เป็นไรทำไปละลองดูครับแต่ผมก็ทำงี้มาหลายปีกับรถหลายคันแล้วนะรถคันเก่าๆผมก็ใช้แบบนี้นะ ก็ไม่เห็นเป็นไร ทำจนขายทิ้งแล้วมันก็ยังใช้งานได้ปกตินะรถอ่ะ มันก็ไม่มีสายไฟไหม้สายไฟ ขาด ช่างมันช่างมัน เดี๋ยวเก็บพันเก็บตรงนี้หน่อยนึงแล้วกัน มาเก็บ พันสายไฟให้มันดูเรียบร้อยกว่าเดิมละเดี๋ยวเราก็จะยัดเข้ามาในตรงนี้ แล้วก็ร้อยผ่านมาข้างหน้า เอานะดูซิว่า สายที่เราเผื่อไว้มันจะพอดีหรือเปล่านะครับ ประกอบกับสายทุกอย่างเข้าไปแล้วนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราได้เราก็จะเก็บตรงนี้ใช่ไหม ปั๊บ นี่สายนี่เห็นไหมไฟหลีไม่ใช่ไฟหลีหรือไฟอะไรวะ สายไฟเลี้ยว เผื่อเห็นไหมขนาดเผื่อแล้วนะ เผื่อแล้วก็ยังน้อยเกินไปเดี๋ยวผมต้องแกะมาทำอันนี้ใหม่ดีกว่าเพราะว่า มันตึงไปหน่อยหนึ่งผมไม่ชอบเลย มันตึงมากเลยโอ้โหวันนี้น่าจะแบบ นี่เห็นไหมดูดินี่ขนาดเผื่อสายไว้แล้วนะมันยังแบบ มันยังไม่พออ่ะเดี๋ยวต้องเผื่อให้มันยาวกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งอ่ะโอ้โห สุดยอดเลย เสียเวลาอีกรอบหนึ่งไปเดี๋ยวขอแก้งานก่อนนะครับ มา ตัดต่อสายยาว เกินไปไหมวะ น่าจะยาวไปสักหน่อยหนึ่งแต่ไม่เป็นไร ยาวดีกว่าขาดขาดแล้วปวดหัวต้องมานั่งตัดต่อใหม่ อ่ะเดี๋ยว คราวนี้เก็บเข้าที่ได้ละมาลุยกันต่อ เห็นไหมว่าสายไฟมันก็จะยาว ละเกะละกะมากๆเลย นะไม่เป็นไรอย่างที่บอกเหลือดีกว่าขาด เดี๋ยวเราไปลองเปิดดูซิว่าไฟใช้งานได้ ครบไหมนะครับ โอเค ติดไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟหน้า ติดครบ เก็บสายไฟกันต่อ เก็บได้ประมาณนี้ สุดความสามารถละ ตรงเนี้ย ก้อนเนี้ยถ้ามันจะเอาจริงๆเลยมันต้องแบบ มันน่าจะต้องแกะออกมาแล้วก็ มาม้วนใหม่มาพันใหม่ โอ้ไม่เอาดีกว่าเอาแค่นี้แหละประมาณนี้ก่อนแล้วกัน หรือถ้าเกิดเพื่อนๆมีไอเดียที่ดีกว่านี้ก็อาจจะแนะนำกันมาได้นะครับ ผมจนปัญญาละผมได้แค่นี้แหละ ไม่ทำละเพราะว่าตรงนี้ก็โอเคเก็บให้มันเรียบร้อยสายไฟตรงนี้ก็ดูโล่ง ขึ้นเยอะเลยนะ พวกสายไฟหรี่ไฟนู่นไฟนี่ไฟนั่นแต่ตรงนี้มันก็ยังดูรกๆอยู่ ก็ไม่แน่ถ้าไม่เก็บสายไฟผมอาจจะ ทำเหมือนเป็นแผ่น คล้ายๆอย่างเงี้ย แผ่นเลสแล้วก็อาจจะมาบังให้มันดูสวยงามกว่านี้อันนี้ก็ดูแบบ ก็ยุ่งๆรกๆกว่านิดนึงเพราะว่าไม่อยากจะไปรื้อไม่อยากไปแกะอะไรมันมากแล้ว ประมาณนี้แล้วกันนะ หรือถ้าใครมีไอเดียอะไรก็สามารถเสนอแนะกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวไปสรุปกันสักหน่อยหนึ่งดีกว่า เป็นไงกันบ้างครับผมกับการเก็บสายไฟแบบงูงูปลาปลาของผม จะบอกว่าตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างจะยากสักนิดนึง เพราะว่าสายไฟมันยาวแล้วเขาเผื่อมา แล้วก็มาเข้ากล่องฟิวส์แล้วมันก็ยังม้วนเก็บอีก ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องเผื่อยาวแล้วขดไว้สักขนาดนั้น ในการแบบ มันทำให้แบบพอผมจะลองเอามันยัดหรือแบบหรือว่าเก็บไปทางไหน มันก็ดูแบบเกะกะเกะกะไปหมดเลย คือมันเหมือนกับว่ามันต้องรื้อทั้งกล่องออกมา หรือว่าผมทำไม่ถูกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็อย่างที่บอกไปก็คือทำเท่าที่ทำได้ทำเท่าที่ความสามารถของผมสามารถทำได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ มีไอเดียหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงนะ สามารถแนะนำหรือสามารถชี้แนะผมได้นะครับผมก็ยินดีรับฟังทุกความเห็น ของเพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆมีไอเดียที่ดีกับผม ผมจะได้กลับไปทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ก็คือสามารถทำเท่าที่ได้อย่างที่เห็นในคลิปแล้วกันนะ เพื่อนๆก็ ลองดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ